ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากครับ
รับรองครับว่าดูแล้วไม่ผิดหวัง โอ้โห ถ้ารู้ลึกรู้ดีเรื่องอาหารต้องครัวคุณต๋อย เพราะอย่างน้อยๆคุณก็ได้เขาเรียกว่าความรู้พื้นฐานไปปรุงอาหารเย็นนี้
ถูกต้องครับผม
ใช่ครับ รากฐานตึกคืออิฐรากฐานชีวิตคือเธอครับผม
ถ้าท่านมันพูดกับคนที่อยู่ที่บ้านท่านแบบนี้
อ่า
ชีวิตท่านจะมีแต่มีความสุขครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าจริง
ผม
ๆ แล้วคนเราทุกวันนี้สิ่งที่ลืมให้กัน
อ่ะ
คือความมีน้ำใจ
อ๋อ
สำคัญจริง ๆ นะฮะ
ฮะ
และ ความจริงใจเนี่ยใครๆก็อยากได้
อืม ฮะ
ถ้าเกิดว่าท่านไปบอกเขาแล้วท่านทำสายตาแบบชัดเจนว่า รากฐาน
รากฐานตึกคืออิฐรากฐานชีวิตคือเธอ
นี่
ไป
เต็ม
วันนี้ไม่ต้องทำอะไรกินเลยแล้วกันพูดดี
ยังไงก็อ่อน
ดีมาก อย่าไม่ได้ลืมไปต้องตอบจดหมายก่อน
ยัง
พูดดีขนาดนี้
เขามีจดหมายครับ
อย่าลืมเลยนะครับ เราต้องบอกเขา
ใส่ใจคนข้างๆ
ครับ
ถูกต้องสำคัญมาก
นะฮะหนูเนี่ยจำคำพูดอาอยู่เสมอ
ใช่
อาเนี่ยเคยสอนหนู
ดีมาก แล้วเป็นไงอ่ะ
ก็ยังไม่ได้ใช้ครับผม
อย่าเลยระยะหลังข่าว มันออกมามากเหลือเกิน เรื่องว่าเอาไปใช้โน่นใช้นี่
พอแล้วครับผม
เดี๋ยวนี้
เข้าป่าไปนะ ไปเจอสัตว์ต่าง ๆ นานาชนิด มีทั้งสิงโต
ว่าจะ มีทั้งแพะ
หมูเสือกวาง เต็มไปหมด
เดี๋ยวนี้
โอเคครับผม
เดี๋ยว
นานาชนิดมาอ่านจดหมายคุยค่ะ
อ่านจดหมายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดิฉันเป็นนักจัดรายการ
ฮะ
วิทยุ
อ๋อ
แต่อย่าเรียกอย่างนี้เลยค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เรียกว่าฉันเป็นนักจัดรายการชุมชนเรดิโอค่ะ
อ๋อ
วิทยุท้องถิ่น
วิทยุชุมชน
วิทยุชุมชนนอกจากเปิดเพลงแล้วดิฉันยังให้คำแนะนำกับผู้โทรเข้ามาร่วมรายการด้วยทำตัวเป็นซีรานี
อ๋อคล้ายๆพวกเราคล้ายๆพวกเรา
แบบพี่อ้อย พี่ชอด Club Friday
อ๋อ
แต่ดิฉันนี่ Club Sunday ค่ะ
อ๋อ
วันอาทิตย์สิมาวันอาทิตย์แน่เลย
คืนอาทิตย์ก่อนสายสุดท้ายใกล้จะจบรายการแล้ว
อ๋อนี่จะสายสุดท้าย
ทางบ้านก็โทรมา
ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อย ผมก็ดิฉันก็บอกว่าสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณเป็นสายสุดท้ายแล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะทางบ้านก็บอกว่า ปัญหาหัวใจครับ
อ๋อ มาถูกทางแล้ว
น้อยก็เลยถามเขาไปว่างั้นเล่ามาเลยค่ะ เขาบอกว่า ผมเพิ่งเลิกกับแฟนครับ
โอ้
อ๋อ
น้อยก็เสียใจด้วยนะคะทำไมล่ะคะ คือ ทั้งบ้าน ครอบครัวเขากีดกันผม ทำไมเขาต้องกีดกัน ฐานะผม การงานผมก็ดีมาก เหล้ายาบุหรี่การพนันผมก็ไม่มี
โอ้
น้อยก็เลยตอบเขาไปว่าทำไมไม่ลองไปคุยกับครอบครัวเขาดีๆล่ะคะ <coughs> เขาก็เลยบอกว่า ไม่ได้หรอกครับ เขาขู่จะยิงผม
โอ้โห
เอา
น้อยก็เลยถามกลับไปว่า ใครขู่คะ
อืม
พ่อหรือแม่ ผัวครับ
ว้า เอา โอ้
ก็ไปรักคนที่เขามีผัวแล้วไอ้บ้า
นี่มันซื่อบื้อหรือเปล่า ต้องรู้จักหน่อยสิ
อืม
ถ้าหาไม่ได้จริงเข้าป่าสิ
เอ
ไปเจอสัตว์ต่างๆ
อ
เราจะ
นานา
ครับผม
มีนกแก้ว
เออ
มีนกยุง
เออมีช้าง
มี ช้าง
ช้าง
มีไส้เดือนโอเคจบ
แล้วก็มีกวาง
มีอะไรมีกวางอีกต่างหากมีกวางด้วยแม่มีเยอะเลยนะ
เออ มีกวาง
เขาก็เลยถามว่านี่เหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับผมจะไปปัตตานี
อ่า อ๋อ
นะฮะ กินอะไรกลัวผิด
นะถ้าท่านไปจังหวัดปัตตานีผมบอกให้อาหารอร่อยๆเพียบเลยแต่ถ้าปัตตานีถ้าไปถึงแล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่า
ครับ ถือว่า
ผิด ร้านนำรสจังหวัดปัตตานีตั้งต้นที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศจากนั้นขับตรงมาบนถนนเดชา จนข้ามสะพานเดชานุชิตพอลงสะพานก็จะสังเกตเห็นร้านอยู่ด้านซ้ายมือมาจังหวัดปัตตานีไม่กินหมี่กรอบราดหน้าทะเลและเส้นหมี่ผัดแห้งรวมมิตรที่ร้านนำรสถือว่าผิด ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวราดหน้าชื่อดังของจังหวัดปัตตานีเลยนะครับซึ่งเป็นร้านเก่าแก่ดั้งเดิมเปิดขายมาแล้วเกือบ60 ปี โดยเริ่มจากโกเลี้ยงคุณนิวัฒน์อารามศรีธรรมครับขายมาตั้งแต่อายุ17 ปีเริ่มจากเช่าแผงลอยขายอยู่ริมแม่น้ำต่อมาพอมีเงินเก็บจึงได้ย้ายมาเปิดร้านนี้เมื่อปีพ.ศ. 2507 ปัจจุบันนะครับโกเลี้ยงได้ส่งต่อเคล็ดลับความอร่อยให้กับรุ่นที่2นั่นก็คือคุณเชิดเกียรติซึ่งเป็นลูกชายมาสืบทอดต่อ ร้านนี้ถ้าลูกค้ามาหลายคนจะนิยมสั่งราดหน้าชุดใหญ่มากินด้วยกัน แต่ถ้ามาร้านนี้ไม่กินหมี่กรอบราดหน้าทะเลและเส้นหมี่ผัดแห้งรวมมิตรถือว่าผิด วิธีทำหมี่กรอบราดหน้าทะเล เริ่มต้นจากการนำเส้นหมี่เหลืองสดมาทอดและพักให้สะเด็ดน้ำมันจากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมัน กระเทียมเต้าเจี้ยว ผักคะน้าแล้วผัดให้หอม ตามด้วยน้ำสต๊อกกุ้งกระเพาะปลา ปลาทอดปลาหมึกและกุ้ง ปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำมันหอยน้ำตาลทรายแล้วค่อยใส่แป้งมันปิดท้ายด้วยบรันดีนิดหนึ่งเพื่อดับคาวอาหารทะเลจากนั้นก็ราดน้ำลงบนเส้นหมี่กรอบที่เตรียมไว้แล้วก็ยกเสิร์ฟตอนร้อนๆที่สำคัญต้องสั่งเส้นหมี่ผัดแห้งรวมมิตรมากินด้วยกันจะอร่อยสุดๆเคล็ดลับ ใช้เตาถ่านครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่เคยเปลี่ยนเพราะไฟจะแรงและร้อนจัดผัดอะไรก็อร่อยที่สำคัญตอนกินราดหน้าจะได้กลิ่นของควันไฟและกลิ่นหอมๆจากกระทะรับรองว่าทั้งบรรยากาศทั้งรสชาติเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยฟินสุดๆ หมี่กรอบราดหน้าทะเลและเส้นหมี่ผัดแห้งรวมมิตรจานละ 90 บาท ร้านนำรสจังหวัดปัตตานีนะครับเปิด 9 โมงเช้าจนถึง 4 โมงครึ่งนะครับวันนี้อยู่ในรายการเราแล้วคร
นี่เลัยนะฮะมาจากปัตตานีเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ
บ ลุยเลย
ลุย
ผมก็จะต้องขออนุญาตก่อนเลยว่าอย่างนี้มันเป็นยังไงก่อนผมก็ไม่
ขออนุญาตเช่นกันครับ
อันนี้
นี่
เข้าใจนี่ฮะ
อันนี้คือจะเป็นแบบ
มีกรอบ
อันนี้จะเป็นแบบมีกรอบราดหน้า
ราดหน้า
นี่
จานใหญ่ๆนะคุณผู้ชมครับเวลา
มีกรอบ
นะ
มากันหลายคนก็จะแบ่งกัน
นี่ ให้ท่านผู้ชมได้ดู
ใช่ครับผมนั่นแหละครับผมนั่นแหละฮะ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับเอาทำไม
นะ
วับนั่นแหละครับวางไว้นี่
ฮะคุณ นี่เลยฮะก็ตัวใครตัวมันนะ
โอ้ตายแล้ว
ครับลาก่อนนะฮะ
นี่
ท่านผู้ชมครับคือมันเป็นทะเลท่านผู้ชมเข้าใจไหม
โอ้เอาผักเยอะๆเนื้อปลาเนื้อปลาโอ้คุณว่าอ๋อของคุณต่อแล้วฮะ
เนื้อปลา นี่
นี
ของผมนี่
่ ของผมฮะนี่ของผมก่อนเลย
อ่า
นี่ของผมเนี่ย
ครับ
โอ้ย
มีปลาหมึกอ่ะไม่ใช่เอา
เฮ้ย
ฝั่งนี้ดิ
อือหือ
อีตาบ้า
อือหือ
ทะเลชัดๆ
น้ำหอมมาก หอมเหมือนใส่อะไรสดๆลงไปเยอะแยะมากมายเหมือนมาจากทะเลสดๆเลย หอมมากนะ
เฮ้ยผม
หอมอะไรน่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นปลาหมึกนะครับ
ใส่ซอสอะไรมันถึงหอมขนาดนี้เอ
ปลาหมึกมาอย่างนี้เลยครับ
โอ้
้ย
ย มันสดใช่ไหม
นี่
มันสดมาก
ของผมจะชิมอันนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่เส้นหมี่
มันหอมอะไรอ่ะ หอมบลัดดีเหรอ
โหหอมกลิ่นกระทะมาก
โอ้โหไปปัตตานีถ้าท่านพลาดร้านนี้ท่านผิดจริงๆเลยนะฮะร้านนำรสนี่
นี่นึกถึงเลยเขาบอกว่ากินเข้าไปแล้วรู้สึกเหมือนทะเล
อร่อยมาก
ก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ
ทะเลนั้นเป็นไม่ต้อง
ไปเที่ยว ไม่ต้อง
ร้องนะ แต่เขาบอกว่าต้องกินกับ
เส้นหมี่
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 ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วผมก็จะลองเลยนะฮะ
ทะเลเหมือนกัน
ไม่ต้องแปลกใจนะคุณผู้ชม คือที่ร้านนี้เขาจะขายพวกวัตถุดิบใหญ่ๆเงี้ยมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับกุ้งตัวใหญ่ๆปลาหมึกตัวใหญ่ๆปลาชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเขาขายแบบนี้มาเลยโอ้โหพอมาถึงปัจจุบันคนก็
ตายแล้วขออนุญาตนะครับขอโทษ
ดูดิ
ติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยอร่อยมาก
มันติดกระทะจริงๆคาดว่าไม่ได้ล้างกระทะเลย
ใช่
ฮะ
ไม่ใช่เวลาเขาผัด
ผมจะบอกให้ไหม
กลิ่นมันหอม
เสน่ห์ จากอะไรรู้ไหม
หอมมากๆเลย
เสน่ห์จากเตาถ่าน นี่คือเสน่ห์เตาถ่าน
ท่านผู้ชม
ซึ่งเตาแก๊สหาไม่ได้
ทำไม่ได้
นะ
ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่ว่าเขาเอาขึ้นมาถึงนี่เลย
ฮะ
เอามาผัดกันกินในรายการอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านไปปัตตานีท่านพลาดไม่ได้เด็ดขาดร้านนำรสบอกอีกครั้งนึงก็เปิด9
ครับ
โมงเช้าแล้วก็ปิดตอน
4 โมงครึ่งครับ
4:30
อย่าพลาดเด็ดขาดนะฮะปัตตานีนอกจากอาหารอร่อยๆแล้ว เมืองก็ยังดี
ท่องเที่ยวสวยงามมาก
ท่องเที่ยวดี
เราต้องไปกัน
ทะเล
ปัตตานี
ก็มีชีวิต
พอท่านผู้ชมรอเมนูต่อไปอยู่ช่วงหน้า
เอาไม่ต้อง อย่าพลาดเด็ดขาดพักสักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ หมูยอแก้วเห็ดหอมไข่เค็มครับ
กรุบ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 เลยอะกรุบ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 อ่ะอร่อย
เยี่ยมมากตรงไหนนะ
ไม่ที่มันเยี่ยมมากคือมันมีส่วนผสมของหูหมูเนี่ยนะฮะ
โอ้
โอ้โห
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมานอนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน